การที่บุคคลทั้งสองคนอยู่กินฉันสามีภรรยาด้วยกันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสและได้ร่วมกันทำมาหากินร่วมกัน โดยทำกิจการธุรกิจปล่อยเงินกู้ซื้อขายที่ดินและเป็นนายหน้าค้าขายที่ดิน เงินในบัญชีเงินฝากประจำเป็นทรัพย์สินที่บุคคลทั้งสองทำมาหาได้ร่วมกัน อันเกิดมาจากกิจการดังกล่าวข้างต้น ในระหว่างที่บุคคลทั้งสองอยู่กินฉันสามีภรรยา ดังนั้นบุคคลทั้งสองจึงต่างมีกรรมสิทธิ์ร่วมกันในเงินดังกล่าวและต้องแบ่งให้คนละเท่าๆกัน โดยเป็นทรัพย์มรดกของฝ่ายชายกึ่งหนึ่ง และเป็นทรัพย์มรดกของฝ่ายหญิงอีกกึ่งหนึ่ง ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 620/2543 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ